สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งประเด็นที่จะมาพูดถึงในวันนี้คือประเด็นของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ที่เข้าแข่งขันในรายการ เอ เอฟ ซี Champion League กับยะโฮ ซึ่ง line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็มีดังนี้นะฮะ ผู้รักษาประตูก็คือนิวเอเทริสกองหลังคิมมินยอก เคนเนตดูเกลเคอร์ติสกูสกองกลางดีออนคู ลูคัสคริสปิม โกรันคาวสิทธีรทรบุญมาทัน เจฟเฟอร์สัน ทาบินัสกองหน้าสุภชัยใจเด็ด กินเยแม บิสโซลี่ และก็กองกลางอีกคนหนึ่งก็คือพิธิพัฒน์ซึ่งเกมนี้บุรีรัมย์ต้องมีความมุ่งมั่นให้มากกว่านี้นะครับ เพื่อสร้างโอกาสในการเข้ารอบต่อไปของการแข่งขันในระดับของทวีปเอเชีย ในเกมที่ยะโฮดารุนตาซิมพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึก เอ เอฟ ซี Champion League มีจุดเปลี่ยนสำคัญตั้งแต่ช่วงต้นเกมเมื่อมูรินโญ่ผู้เล่นของยะโฮได้รับใบแดงในนาทีที่ สิบ เนื่องจากการทำฟาวล์ที่รุนแรงทำให้ทีมเจ้าบ้านเหลือผู้เล่นเพียง สิบ คน อย่างไรก็ตามแม้บุรีรัมย์จะได้เปรียบเรื่องจำนวนตัวผู้เล่น แต่ไม่สามารถฉวยโอกาสให้เป็นประตูขึ้นนำได้จนจบครึ่งแรกทำให้ทั้งสองทีมเสมอกันด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ต้องบอกว่าบุรีรัมย์พยายามบุกกดดันตั้งแต่ที่ได้เปรียบตัวผู้เล่นแต่ยังขาดความเฉียบคมในจังหวะสุดท้ายทั้งการจ่ายบอลและก็การยิงประตูนะครับ ซึ่งเกมรุกของบุรีรัมย์เน้นการเล่นจากริมเส้นโดยอาศัยความเร็วและความแม่นยำของธีราทรบุญมาทัน และการครอสบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ แม้จะเหลือยะโฮแม้จะเหลือผู้เล่นเพียง สิบ คน แต่ยะโฮยังตั้งรับอย่างมีวินัยและใช้จังหวะสวนกลับสร้างความลำบากให้กับแนวรับของบุรีรัมย์ผู้รักษาประตูและแผงหลังของยะโฮทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในช่วงครึ่งแรก ซึ่งปัญหาของบุรีรัมย์ในครึ่งแรกก็คือ ขาดความหลากหลายในเกมรุกและความเข้าใจในการปรับแท็กติก หลังจากที่ได้เปรียบในเรื่องของตัวผู้เล่น แต่ก็ไม่สามารถกุมความได้เปรียบของตัวผู้เล่นทำให้ครึ่งแรกเสมอกันไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ซึ่งเกมต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะจืดชืดไปเยอะเลยนะฮะบุรีรัมย์เหมือนขาดความ กระหายในชัยชนะ และก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นมหาเทพเหมือนตอนที่เล่นไทยลีกกับทีมในลีกของไทยของเรานะฮะซึ่งอันนี้มันแสดงให้เห็นถึงมาตรฐานของลีกต่างประเทศว่ามันมีความ มีมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงนะครับในแต่ละทีมที่เข้าร่วมแข่งขัน และแอดก็มองว่ามันค่อนข้างที่จะต่างกับในไทยลีกของเราที่ทีมบุรีรัมย์ไม่ว่าจะเจอกับทีมไหนก็เก็บฟาดมาเรียบเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นจ่าฝูงของไทยลีกอยู่ ถึงแม้ว่าหัวตารางจะเป็นแบงคอกยูไนเต็ดแต่ว่าบุรีรัมย์แข่งน้อยกว่าตั้งหลายนัดนะครับ ยังไงบุรีรัมย์ก็น่าจะคืนขึ้นสู่หัวตารางของไทยลีกแน่ๆนะครับ มาต่อกันที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับยะโฮกันต่อนะครับ ซึ่งประเด็นที่แฟนบอลส่วนใหญ่พูดถึงก็คือประเด็นของธีราทรบุญมาทันเองที่ ได้จังหวะโดนใบแดงไปในท้ายเกมของครึ่งแรกนั่นเองนะครับซึ่งความคิดเห็นแฟนบอลส่วนใหญ่สะท้อนให้เห็นถึงความผิดหวังในตัวของธีราทรบุญมาทันซึ่งถูกใบแดงไล่ออกจากสนามแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนของเกมที่จากผู้เล่นที่ได้เปรียบตัวผู้เล่นก็สุดท้ายก็มาตัวผู้เล่นเท่ากันนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของการเล่นและแท็กติกและการเกมบุกอะไรต่างๆซึ่งตอนที่ผู้เล่นมีสิบเอ็ดคนมันก็ไม่ได้เหนือกว่ายะโฮไปเท่าไหร่เลยนะฮะแล้วก็แฟนบอลส่วนใหญ่ก็ตำหนิธีราทรนิดนึงนะครับซึ่งบอกว่าธีราทรในฐานะที่เป็นกัปตันทีมควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีในการควบคุมอารมณ์และเป็นผู้นำที่สงบนิ่งโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ทีมกำลังได้เปรียบจำนวนผู้เล่นซึ่งอันเนี้ยแอดก็มองว่าจริงแหละครับด้วยอายุอานามของธีราทรก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะครับแล้วก็จังหวะที่ธีราทรเองโดนใบแดงมันไม่ได้เป็นจังหวะประทะที่มันรุนแรงอะไรนะครับซึ่งแฟนบอลบางคนมองว่าการกระทำของธีราทรในจังหวะดังกล่าวสะท้อนถึงการตัดสินใจที่ไม่เหมาะสมทั้งๆที่บุรีรัมย์มีโอกาสควบคุมเกมได้และสร้างความได้เปรียบได้มากกว่าซึ่งการโดนใบแดงไม่เพียงแต่ทำให้บุรีรัมย์เสียเปรียบในเชิงตัวผู้เล่นแต่ยังสร้างแรงกดดันเพิ่มขึ้นให้กับเพื่อนร่วมทีมในสนามอีกทั้งส่งผลต่อความมั่นใจในจังหวะของเกมและของทีมซึ่งตัว ธีราทรบุญมาทันเองก็มีโอกาสที่จะไปเล่นในลีกของญี่ปุ่นมาแล้วครับแล้วก็เรื่องพวกนี้คิดว่าธีราทรเองน่าจะควบคุมอารมณ์ได้มากกว่านี้นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันก็จะส่งผลเสียไปถึงระบบของทีมนะครับที่กำลังได้เปรียบในเรื่องของตัวผู้เล่นและก็กำลังที่จะลุ้นเข้ารอบในรอบต่อไปนะครับซึ่งในเกมครึ่งหลังเองก็ค่อนข้างที่จะจืดชืดเหมือนกับครึ่งแรกนะครับซึ่งครึ่งหลังมาบุรีรัมย์ก็มีการครองบอลที่ดีขึ้นแต่ว่าการจบสกอร์ในแดนสุดท้ายทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็นาทีที่เก้าสิบก็ทีมยะโฮก็โดนผู้เล่นทีมยะโฮก็เหลือผู้เล่นเพียงเพียงเก้าคนนะครับปาร์คจุนฮยองก็โดนไล่ออกไปอีกหนึ่งคนทำให้เหลือผู้เล่นในสนาม เพียงเก้าคนนะครับซึ่งบุรีรัมย์ก็ไม่สามารถทำอะไรได้จนเก็บจนจบเกมแล้วก็ทำให้ผลเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ซึ่งหลังจากเกมจบลงยะโฮและบุรีรัมย์ต่างมีแปดคะแนนจากหกนัดเท่ากันยะโฮได้เปรียบในเรื่องของลูกได้เสียบวกสามและยังอยู่ในอันดับที่สูงกว่าส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีลูกได้เสียลบหกทำให้อันดับอยู่ต่ำกว่าของยะโฮเราในฐานะคนไทยแล้วก็เชียร์สโมสรที่ประเทศไทยแข่งขันกันอยู่แล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและก็ธีราทรบุญมาทันด้วยนะครับแล้วคุณผู้ชมมีความรู้สึกและความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ดูมาถึงตรงนี้แล้วฝากกดติดตามฝาก Subscribe กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ